ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้มีความสุขคนรอบข้างมีความสุขแล้วองค์ประกอบพวกนี้แม่งจะพาเราไป สมัยก่อนตอนมัธยมเนี่ยก็คือมีวงดนตรีอะช่วงก่อนหน้านั้นไม่เคยมีรอยสักเลยรอยสักรอยแรกเราก็อยากสักรูปแบบไมโครโฟนเก็บไว้ที่ตัวอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมันเป็นจุดหนึ่งที่แบบเอ้ยเราเคยทำมาแล้วนะเรารู้สึกเราทำมันเต็มที่แล้วเราก็ไปสักกับพี่ที่เป็นช่างสักนี่แหละชื่อพี่แวนแกก็ถามเราอย่างเงี้ยระหว่างที่สักนะสักรูปใหม่เอาแล้วนอกจากร้องเพลงชอบทำอะไรบอกว่าชอบตัดผมพี่เขาบอกว่าเออเนี่ยไม่มีใครในไทยที่แบบตัดทรงไอ้ rockabilly มันก็จะเป็นเหมือนทรงวินเทจที่เราเข้าใจเขาก็เปิดรูปให้ดูเปิดคลิป YouTube ให้เราดูเราก็เลยเริ่มไปเรียนตัดผมจากคลิปที่เขาเปิดให้ดูนี่แหละ ตอนนั้นเราอาจจะไม่ได้ชอบร้องเพลงเราแค่ชอบความรู้สึกอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากหาอะไรที่ให้ความรู้สึกอย่างนั้นอีกเท่านั้นแบบบ้าขับมอไซค์เราก็จะไปในที่ที่เราไม่เคยไปใช่ไหมเราได้ขับรถมอไซค์ไปในที่ใหม่ๆตลอดอะไรเงี้ยเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆมันเหมือนกับว่าอะดรีนาลีนแม่งหลั่งเพื่อทำให้ความเศร้าเราน้อยลง มันเหมือนเรามองความสุขง่ายขึ้นอะได้แต่งตัวง่ายๆขับรถมอไซค์อะไรก็ได้ขอให้เป็นมอไซค์ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้มีความสุขคนรอบข้างมีความสุขแล้วองค์ประกอบพวกนี้แม่งจะพาเราไป ออกจากบ้านให้เร็วที่สุดใช้ชีวิตให้ง่ายที่สุดกินอะไรให้ง่ายที่สุดแล้วมีความสุขให้ง่ายที่สุดผมรู้สึกว่าพอชีวิตเริ่มต้องพยายามทำอะไรสักอย่างผมรู้สึกว่านั่นไม่ใช่ความสุขละถ้าเราเป็นคนมีความสุขเราเป็นคนที่เท่แล้วเราใส่อะไรก็เท่เราเป็นคนที่มีความสุขเราขับมอเตอร์ไซค์อะไรเราก็มีความสุขเราเป็นคนที่ถ้าเรามีความสุขแล้วเวลาเราตัดผมอะไม่ว่าทรงผมจะออกมาดีไม่ดีเรื่องที่เราคุยทำให้เขามีความสุขเขาจะรู้สึกว่าทรงผมน่าดี